我曾遇到一束光在前方，我乘着风的翅膀去飞翔。
เขาบอกว่าคุณกามินเนี่ยหลังจากที่ไปไทยคราวที่แล้วแล้วได้มีโอกาสไปเจอกับครอบครัวคุณแน็กชาลีก็คือเขารู้สึกประทับใจแล้วก็ Amazing มากๆว่าเขาไม่เคยเจอครอบครัวที่อบอุ่นขนาดนี้มาก่อนเขาเปิดใจพูดกับพวกเรานะคะว่าเขาอะเลิกกับแฟนเก่าไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วเขาก็บอกว่าในประสบการณ์เก่าๆของเขาอะส่วนใหญ่เขาจะเจอแต่ครอบครัวของฝ่ายผู้ชายครอบครัวของแฟนที่แบบทำพฤติกรรมไม่ค่อยดีไม่ค่อยน่ารักกับเขาเท่าไหร่เขาก็เลยเหมือนกับมีแผลในใจว่า เหมือนกับกลัวครอบครัวฝั่งแฟนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้องแต่เขาบอกว่าพอเขามาเจอครอบครัวคุณชาลีอะเขาก็แบบโอ้โห ไม่มีใครเคย treat แล้วก็ดูแลเขาทำให้ความอบอุ่นกับเขาขนาดนี้อะค่ะใช่ รู้สึกดีมากๆน้องจะร้องอีกแล้วยังไม่ทันได้แปลเลยกามินร้องอีกแล้ว อย่าเพิ่งเรียกเขาร้องให้เขาร้องก่อนแล้วค่อยร้อง
期待
일단 여기까지 통역할까요?
네, 아,
คือ เขาบอกว่าอย่างที่แจ้งไปว่าประสบการณ์ที่เขาเจอครอบครัวของอดีตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้องเขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็เนื่องจากว่าเขาเป็นบ้านที่ฐานะแบบไม่ได้บ้านที่ฐานะดีก็จะมีครอบครัวของฝั่งผู้ชายที่แบบว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบมาเจอผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงคบคนนี้คนนี้ไม่เหมาะกับลูกนะแบบ ให้ไปแบบหาคนอื่นหรือว่าแบบเขาโดนคนดูถูกมาค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วรอบเนี้ยเขาก็คือประทับใจมากเพราะว่าเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยแล้วคุณแม่ของคุณชาลีก็มาให้การต้อนรับของเขาที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยเขาก็แบบตกใจมากว่าทำไมถึงมีพ่อแม่ที่มาทำดีกับเขาได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
가민 마이 빼나요?
อย่าแย่งเขาร้องให้เขาร้องให้เลยค่ะ
아니요, 더 감동적이었던 거는 제가 이제 그
그리고.